ต่อไปด้านล่างฮะ二不约而同约แปลว่า约แปลว่านัด เขานัดฉันไปดูหนัง เขานัดฉันไปดูหนังพูดว่าอะไร
เอีย
约我去看
อ่าตัว约ใช้ง่ายๆแค่นี้เองเป็น verb
เอียเออใช่ใช่ใช่
他约我去看电影约ตัวเดียวแปลว่านัด不约ก็เลยแปลว่าอะไรฮะ
ไม่นัด
<laughs> ไม่ได้นัด儿童
เออโอ้
ไม่ได้นัดแต่ ทำเหมือนเหมือนกันถงก็คือเหมือนกัน วันอะไรนะที่พระภิกษุสงฆ์มารวมกันกี่รูปกี่รูป วันวิสาขะป่ะ มาฆบูชามาฆบูชาอ่าที่ไม่ได้นัดกันนะแล้วมีพระสงฆ์มารวมกันกี่รูปนะ
พันสองร้อยห้าสิบ
พันสองร้อยสิบรูป นั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ได้
不约而同 อ่า
เหมือนจะนัดกันใช่
ไม่ไม่ได้นัดแต่ว่ามาทำเหมือนกัน
ถ้าเกิดเอียเออถงคือไม่ได้นัดแต่ว่าเหมือนจะนะ
อืม
เออถง
ทำเหมือนกันโดยที่ไม่ได้นัด
อ๋อเออถง
อืม 不约而同的来了一千二百五十个和尚ใช้สูตรนี้เวลาทำอะไรโดยไม่ได้นัดหมาย นะพระสงฆ์มารวมกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปโดยไม่ได้นัดหมายไอ้โดยไม่ได้นัดหมายมาอยู่ข้างหน้านะฮะกลายเป็นอะไรนะ 不约而同的来了一千二百五十个和尚พอคุณครูเดินเข้าห้องเรียน เพื่อนๆนักเรียนก็พูดหนีเห่าพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย อ่าเรามาช่วยกันแต่งประโยคเป็นจีนฮะ พอคุณครูเดินเข้าห้องเรียน
老师
老师一走进教室来เพื่อนๆนักเรียน同学们
不约
就เพื่อนๆนักเรียนก็ใช่ไหม同学们就不约而同的说你好โอเคไหมโอเคพูดพร้อมกันอีกรอบหนึ่งพอคุณครูเดินเข้ามาในห้องเรียนเพื่อนๆนักเรียนก็พูดพร้อมๆกันโดยไม่นัดหมายว่าสวัสดีพูดว่า老师一走进教室来同学们就不约而同的说你好。พอเราเข้าใจ不约而同แล้วก็มาดูในหนังสือนะครับ二不约而同没有事先商量，而彼此意见和行动一致，常作状语。ไม่ได้ปรึกษากันมาก่อน แล้วก็มีความเห็นเหมือนเหมือนกันหรือทำอะไรที่เหมือนกัน ชอบเป็นจ้วงหยู่ก็คือชอบใช้แบบนี้ <laughs> ชอบใช้แบบที่เราแต่งกันบนนี้ เราก็มาดู ประโยคตัวอย่างในหนังสือด้านล่างสุดบรรทัดสุดท้ายของหน้าเจ็ดสองเลยนะฮะ อี้ชูแหละ
一出
我们便惊呆了
我们便惊呆了。
เปลี่ยนตรงนี้ความหมายคล้ายจิ้วนะฮะ พอออกมาพวกเราก็ตกตะลึงจริงไตตกตะลึง一出来我们便惊呆了大家不约而同的叫了一声飞碟เห็นไหม大家不约而同的叫了一声飞碟飞碟แปลว่าอะไรฮะ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ เฟยแปลว่าบิน เตี๋ยแปลว่าติแปลว่าถ้วยน้ำจิ้ม เวลาเราไปทานอาหารน่ะถ้วยน้ำจิ้มเรียกว่าเตี๋ย เฟยเตี๋ยถ้วยน้ำจิ้มบิน <laughs> ก็คือจานบินนะดูลักษณะมันคล้ายถ้วยน้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
จริง
นะพอออกมาพวกเราก็ตกตะลึงกันหมดแล้วทุกๆคนก็ ร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าเฟยเตี๋ย หน้าถัดไปนะฮะ 老师疑问
老师疑问。
同学们不约而同的举起手来要求回答。
同学们不约而同地举起手来要求问答。
อ่า老师疑问พอ老师ถาม同学们不约而同的举起手
ไม่ได้นัดกัน
อ่ายกมือโดยไม่ได้นัดหมายยกมือพร้อมๆกันโดยไม่ได้นัดหมายเยาฉิวหุยตา
ยกขิวว่าแบบว่า
ต้องการจะตอบ ใช่ไหมบางห้องเรียนใครจะตอบต้องยกมือก่อนนะครับ อ่า老师疑问同学们不约而同的举起手来要求回答三，我们不约而同的说同意
เห็นด้วย
อ่าพวกเราพูดคำว่าเห็นด้วยพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
เห็นด้วย
四，他们俩不约而同的报名参加了太极拳学习班。พวกเขาสองคน ลงทะเบียนคอร์ส ไทเก๊ก โดย ไม่ได้นัดหมาย